สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีครั้งที่ หกร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์อรฤกษ์ มุสิกวงศ์นะครับ ถ้าท่านใดเข้ามาเมื่อเช้า <laughs> ตอนประมาณสักหกโมงเราเพิ่งเจอกันไปนะฮะ ตอนนี้ก็ขอให้ทำแบบเวลาเดิมนะครับ สี่ทุ่มนะฮะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มประมาณนี้ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะฮะ ธนาฟีบอกวันนี้มาเร็วนะครับ ก็จริงๆก็พยายามมาเร็วทุกวันนะฮะแต่งานไม่เสร็จเคลียร์ทุกอย่างไม่เสร็จนะฮะ ก็ ก็เลย ตอนนาทีที่ ตัดผมใหม่ฮะ ครับ นิดหน่อยฮะ ไปย้อมผมมา <laughs> โอเค อันนี้ เช้าดึกใช่ วันนี้เช้าดึกครับ <laughs> คุณยานิสาสวัสดีนะครับ เป็นไงฮะ ภาพและเสียงไม่มีกระตุกเนาะ นะฮะ หรือว่ามีนะครับ อืม ได้อยู่เนาะ ได้อยู่นะครับ โอเค วันนี้จะมา เล่าหัวข้อนะครับ จริงๆเป็นการประชาสัมพันธ์เบื้องต้นสำหรับ webinar talk สำหรับวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เราจะมีงาน episode แรกนะครับ คุณหมอขอคุยนะ episode ที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรู้รอบเรื่อง PCOS นะครับ หลายๆท่านที่เพิ่งเคยเข้ามาอาจจะไม่รู้ PCOS คืออะไรนะครับ PCOS เป็นโรคนะเป็นภาวะนะครับ ที่มีถุงน้ำที่รังไข่หลายใบนะ ซึ่งภาวะนี้เนี่ย สำคัญนะสำคัญนะนะหัวข้อนะวันนี้เลยสำคัญคือเวลาเนี่ย มาหาหมอเนี่ยมักจะมีอาการหลากหลายหนึ่งโรคนะฮะหนึ่งโรคหนึ่งโรค มาด้วยอาการหลากหลาย เช่น บางคนนะ มีหน้ามัน ผิวมันมา บางคนมีสิวขึ้นเป็นสิวฮอร์โมนเป็นรอบปาก เป็นสิวบริเวณ T-zone ก็ไปหาคุณหมอผิวหนัง นะครับ นะไปหาคุณหมอผิวหนัง บางทีรักษาแค่เฉพาะสิว ไม่ได้รักษาที่ต้นตอเรื่องของ PCOS ไม่รักษาสิวก็ไม่ค่อยดีขึ้น ยกตัวอย่างนะฮะ บางคนนะครับมี คอคล้ำอ่ะคล้ำคล้ำที่ข้อพับที่คอเงี้ยนะครับที่แขนที่รักแร้ขานี่เอ้า เป็นเรื่องของน้ำตาลมีปัญหานะครับเป็นเรื่องของภาวะ ดื้อต่ออินซูลินนะครับ ซึ่งภาวะดื้อต่ออินซูลินก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร ภาวะภาวะหนึ่งของโรค PCOS เหมือนกันคือบอกไม่ได้ว่าอะไรเป็นไก่กับไข่นะแต่ว่าเนี่ยคนไข้ที่เป็น PCOS มักจะมีภาวะนี้ด้วยคือดื้อต่ออินซูลิน ก็จะมีเนี่ยคอค้ำเวลามาหาคุณหมอผิวหนังก็แบบว่ามาทำคอให้ขาวหน่อย รักแร้ขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุนะครับ ก็มาเหมือนกันบางทีนะครับมาหาเจอหมอสูหมอหมอสูนะครับด้วยเรื่องของประจำเดือน ที่ผิดปกติ เมนมาบ้างไม่มาบ้างนะครับรักษาบางทีก็ไม่ได้มาเจอหมอเนาะไปซื้อยา กินเองบอกซื้อยาคุมซื้อยาคุมแล้วเมนมาสม่ำเสมอดี ก็เมนมาจริงแต่ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุไม่ได้รักษา พี ซี โอ เอส นะครับนะไม่ได้รักษา พี ซี โอ เอส ก็ ตัวโรคก็ไม่หายที่ไม่หายสักทีหยุดกินยาปุ๊บอ้าวเมนขาดอีกแล้วนะครับ บางคนนะไป ไปหาหมอเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากนะครับแต่จริงๆหมอสูเขาก็รู้อยู่แล้วนะ นะครับอ่ะ เรื่องมีลูกยากแล้วกันไม่ได้มาหาหมอไปทำเองทำนั่นทำนู่นทำนี่เอ้าเป็น PCOS ไม่ได้ทำการรักษา นะไม่ได้ทำการรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสมลูกก็ไม่มาสักที นะครับ หลายๆคน มาหาหมออีกทีนู่นเลย มาด้วยตกเลือด มีประวัตินี่นะเมนไม่มาเป็นปีเลยนะครับเมนไม่มาเป็นปีก็คิดว่าดีไม่เปลืองผ้าอนามัยนะครับมาหาหมออีกทีตอนอายุสัก สี่สิบ ห้าสิบ มานี่เลือดออกไหลทะลักพบตัวเองครับอ้าว เป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกไปแล้ว นะครับ นะ บางคนบางคนมาเจอหมอหมอบอกว่าให้ไปลดน้ำหนักให้ไปลดความอ้วนซึ่งถูกต้องนะฮะ PCOS เนี่ย น้ำหนักเนี่ยมีปัญหาคือถ้ายิ่งเยอะ เจอก็จะมีปัญหาเรื่องประจำเดือนผิดปกติเป็น PCOS หมอบอกแค่ว่าเฮ้ย ให้ไปลดน้ำหนักปัญหาคือลดน้ำหนักทำยังไงอ่ะคุณหมอหมอให้ ให้โจทย์มาอย่างเดียวจะต้องกินอะไรนะครับจะต้องคุมอาหารขนาดไหนเอ๊ะต้องเอ็กซ์ไซส์ด้วยหรือเปล่าหมอบอกมาแค่คำเดียวให้ไปลดน้ำหนักซึ่งบางทีมันยากนะครับ คือคำถามที่หมอพูดเมื่อกี้นี้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้คำตอบนะครับพรุ่งนี้จะมีคุณหมอ หมอสูเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ ฮอร์โมนโดยตรงนะจบด้านนี้นะครับ มาคุยให้ฟังนะครับ มีคุณหมอ สกินนะครับที่จบเฉพาะทางด้านผิวหนังมาเลยนะครับเรียน สี่ปีเนี่ยหลังจบหมอและเรียนอีกสี่ปีมาพูดให้ฟังนะครับ มีคุณหมอที่ดูเรื่องของระบบต่อมไร้ท่อนะเบาหวานเนี่ยคุณหมอเขาจะมาพูดให้ฟังว่าเฮ้ยอินซูลินที่ผิดปกติทำยังไง คุณมีน้ำหนักตัวเยอะคุณจะลดน้ำหนักได้ยังไงนะครับคุณต้องออกกำลังกายแบบไหนนะครับ และยังมีอีกท่านนะฮะคุณหมอนรีเวชที่เป็นมะเร็งนรีเวชดูเรื่องโรคมะเร็งเนี่ยนะครับโรค PCOS จะทำให้เป็นมะเร็งได้อย่างไร พรุ่งนี้เนี่ย พบกันได้นะตอนประมาณสักบ่ายสองโมงนะครับที่ที่ช่องนี้นี่แหละนะครับหมอก็จะไลฟ์ Youtube นะครับแล้วก็ ก็แนะนำนะให้ติดตามกันให้ ให้จะกด กระดิ่งไว้เราก็ไม่มีกระดิ่งเนาะก็พยายามติดตามแล้วกันนะครับพรุ่งนี้นะครับก็ แล้วก็ท่านใดที่สงสัยก็ถามมาได้นะทาง Facebook หมอก็จะจดคำถามไว้ด้วยนะครับเราจะได้ตอบสดนะเราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรทำการรักษาคนไข้ไปในตัวเนาะนะครับ โอเคก็เป็นเรื่องที่เราสู่กันฟังฮะสั้นๆวันนี้นะเป็นเกริ่นเกริ่นเนาะ ของจริงเจอพรุ่งนี้นะครับ หลายๆคนเข้ามาเลยนะฮะ คุณธีรรัตน์นะครับมาวันนี้หมอมาเร็วนะคุณแนทคุณขวัญสวัสดีครับคุณปอ คุณนายศึกษาวันที่แปดหมออยู่ไหมอยู่นะฮะ <laughs> คุณกุณนิพาวันนี้ทานไลฟ์สดยินดีด้วยนะครับน้ำฝนสวัสดีซีสวัสดีครับ เมื่อไหร่เราจะ ได้มาคุยกันอีกเนาะโปรเจกต์เรายังไม่เสร็จสักที นะครับโอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับวันนี้นอนเร็วนะครับพรุ่งนี้เราจะได้พบกันอย่างสดชื่นตอนบ่ายสองโมงนะครับแล้วยังไงเราพบกันนะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ พรุ่งนี้บ่ายสองโมงนะครับ